ดีค่ะพี่น้องและ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของรอบที่ผ่านมานะคะ พี่น้องจ๋าเข้าหรือหลุดนะคะ แอดให้เด่น 7 รอง 6 นะคะ พี่น้องจ๋า ยังดีที่เลือก 7 เนาะ ถ้าไม่อย่างนั้นหลุดอีกนะคะ ก็เข้านะคะทางสปป.ลาวนะคะ 75 เนาะ ก็เข้าตรงๆนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวชอบนะคะ พี่น้องจ๋า รอบนี้นะคะแอดมั่นใจ 8 มั่นใจ 6 นะคะ มั่นใจ 7 นะคะ พี่น้องจ๋า ทิ้ง 5 5 มาเลยเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งสายรูดก็เข้า 7 และเข้า 8 เนาะ แนวทางออกนะคะ 75 นะคะ 88 95 เนาะ 3 ตัวบนออก 895 นะคะ เป็นบน 95 2 ตัวเป็นบนเนาะ ส่วนล่างนะคะ บางเว็บนะคะ ชุด 4 ตัวนะคะ 2 ตัวนี้ก็จะเป็นล่างนะคะ 88 นะคะ เป็นล่างเนาะ มาเลขเบิ้ลนะคะ ก็จะได้ 8 นะคะ วิ่งรูดที่ 8 เนาะ สำหรับ 75 นะคะ ชุด 6 ตัวนะคะ บางเว็บนะคะ ก็จะค่ะ จะมา 75 ล่างเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านเนาะ มั่นใจ 65 มั่นใจ 6 มั่นใจ 8 นะคะ มั่นใจ 86 นะคะ 65 เนาะ ก็หัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าหัวขึ้นก็จะเป็น 95 แต่ว่าแอดไม่ได้นะคะ พี่น้องจ๋ารอบนี้เนาะ เข้ารูด 8 อย่างเดียว 8 กับ 7 อย่างเดียวนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องนะคะ ทุกๆท่านเนาะที่ถูกนะคะในวันที่ 10 ด้วยนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อเนาะ สำหรับแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไปดูนะคะวันจันทร์วันที่ 13 นะคะ เดือน 12 นะคะ 2564 นะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแอดเพียรพารวยนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกทุกไลค์นะคะ ทุกทุก love นะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ ลาวพัฒนานะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมฝากกดแอด กดไลค์ไม่ใช่กดแอดเนาะ กดไลค์นะคะกดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ จ่อให้2ตัวบนล่างนะคะพี่น้อง ก็ขอให้มานะคะพี่น้องจ๋า วันจันทร์นะคะแอดให้เด่น2เนาะ เด่น2นะคะรอง6นะคะพี่น้องจ๋า6อีกแล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะมาตัวเด่นหรือมาตัวรองนะคะ ดีไม่ดีก็อาจจะมาทั้งสองก็ได้นะคะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่2นะคะเม็ดเดียวเนาะ วิ่งรูดที่2นะคะ ไปดูเนาะ เจาะนะคะก็จะมี20 21 22 23รอบที่แล้วเข้าตัวไม่ได้เน้นนะคะพี่น้องจ๋า75เนาะ เข้าชุด6ตัวนะคะเข้าล่างชุด6ตัว23 24 25 26 27 28 29แอดมีชุดกันให้นะคะ ให้กันนะคะ96นะคะ65นะคะ61นะคะ เอาแค่3คู่พอเนาะสำหรับชุดกันก็จะเยอะเกินไปเนาะเอาแค่3คู่นะคะไปกลับด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ไปกลับนะคะ สำหรับเลขในตารางขอเวลาคำนวณก่อนนะคะเดี๋ยวลงให้นะคะพี่น้อง ขอเวลาคิดนิดนึงนะคะ เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆเนาะกับตัวเลขนะคะ ผิดพลาดแค่ตัวเดียวก็ ผิดทั้งชุดเลยนะคะ ถ้าผิดแค่ตัวเดียวเนาะ ก็ไปดูเนาะ เด่นเม็ดเดียวคือ 2 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ 2 นะคะ ก็เอา 6 ก็ได้นะคะ 2 นะคะ แอดชอบ 21 นะคะ เบิ้ลด้วยนะคะ 22 24 26 29 นะคะ ชุดกัน 65 นะคะ 61 นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางร่วมกันนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขนะคะ ร่ำๆรวยๆนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ